อ่ะ สวย เออ เฮ้ยมันจะดูเป็นแมวได้อะ อ๋อแล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผม ABCX เหมือนคนเดิมแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ก็มาต่อเลยสำหรับพาร์ท7นะ จะเป็นไงก็เราก็ไปดูกันเลย let's go ไปเดี๋ยวมาดึงนี่กัน อะไรวะ เป็นงานอะไรสักอย่างอะ ฮะ และใช่ และใช่ เออ และใช่ เออและใช่และใช่เออ ลุงแก่ๆคนนั้น ไม่เคยอะไรวะ ไม่เคยทำงานระบายเกี่ยวกับเธอ อ๋อไม่เคยเกี่ยวไม่เคยมองหาคนที่มาวาด ไอ้มัสโลคนนะ คิดว่า ลุง NTR บ่เนี่ย เดี๋ยวผมก็ข้ามไปแล้วกัน อย่าว่าเธอเด็ดขาด มันไม่มีอะไรดีเลย ผมก็บอกว่านั่นแหละเอา นั่นมันเป็นเสียงที่คนแก่ ลุงตาแก่นะพูด วันนี้อารมณ์ของเธอก็ ไปบ่นอีกแล้ว วันนี้คือวันที่ผมจะควรจะว่าวันนี้คือวันที่ผมจะวาดกรงนก แต่ผมรู้สึกว่ามีอะไรไปจุดจุดจุด นกของฉัน ไม่นะนกน้อยของฉันหายไป เป็นเพราะนายเป็นเพราะนายเลย นายไม่หมดนายไม่ได้จับตาดูอะ นกหายอ่ะ ฉันเห็นเงาฮะ มันเป็นแมว มันเป็นเงาเงาดำ ฉันเห็นมันวิ่งใต้เตียง นี่ไอ้ชิบหายแล้ว มันมืดเกิน เอาละหาแมวให้เจอ ไม่งั้นทำไมงั้นก็ ไม่งั้นฉันจะ จับนายยัดเข้าไปกรง ไปเลย ดีสามบอก ได้ เอาละ งั้นไปซะคนที่ฉันจะลงโทษนาย ผมต้องหาแมวให้เจอก่อนนะ แมวนี่เหรอ มันมีตัวนะมันมีตัวหนึ่งเลย แป๊บหนึ่งนะ มันใช่ว่าผมโอ้พอดีผมวาดได้เลยเหรอ มันต้องใช้แมวสองตัว ผมต้องอันนี้ทำให้มัน เฟลไปก่อน เดี๋ยวผมต้องทำให้มันเฟี้ยวไป ไหนดูสิ ไม่มันไม่ใช่แบบนี้มันเป็นสี นี่ อ๋อนี่ ต่อรูปร่าง เป็นสีดำ มันไม่จริงว่า โดนละโอ้ย มาผมอ๋อผมเข้าใจแล้ว มันจะมีลาวเป็นลาวอยู่ใช่ไหม ล่อไฟอ่ะ คิดว่า สีดำ เอ้ยอ๋อผมคิดได้แล้วเนี่ย วันหนึ่งนะ มันต้องเป็นแมวแบบนี้ใช่ไหมเป็น คิดว่าใช่ ขาว ไปหนึ่งปุ๊บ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 ข้ามไปนี่ อย่างนี้ มันเหมือนจะทำให้มันเป็นรูปแมวใช่ไหม ว้า ผมเก็ตอะไรบางอย่าง เนี่ยโอเคเริ่มแล้ว next นี่ ไม่เลยนะ เหมือนจะเป็นการทำให้มันเป็นแมวใช่ไหม อันนี้ แป๊บหนึ่งนะผมคิดไม่ออก มันจะเป็นหูแมวได้ไงวะ โอ้ยทำให้มันเป็นอะไร แมว แมวมันเหรอ อย่างนี้เหรอ หรืออย่างนี้ แบบนี้ นะครับผมก็กลับมาแล้วโอเค ตอนนั้นผิดพลาดโอเค เอ๊ะ ซึ่งผมคิดว่า มันจะมีอะไรอะ แคทมันจะมีอะ แมวมันจะอยู่ห้องไหนอ่ะผมคิดไม่ออกเลยนะว่ามันจะอยู่ห้องไหน ภาพนี้ได้ใช้ยัง มีกรงนกเว้ย แต่มันไม่ได้ใช้อะไรเลย ห้องนี้ นี่ไง นก มืดเกิน ใช่ไหมทำไมดีวะ สกิป จะมีแมวแถวๆนี้แน่นอน ไม่ได้นะ ได้ ปุ๊บ โอเคได้ละหนึ่งตัว ปุ๊บแล้วก็มาต่อเลยนะ แล้วก็มาต่อเลยนะเมื่อกี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรนะ เอ้ย แมวเหรอ เหมือนผมเจอแมวเลย นะ หางแมว ถ้าผมเปิดไปผมก็จะ แมว โอ้เยี่ยเลยเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ห้องนี้มันอยู่ มันมืดเกินไป นี่ที่ผู้หญิง โอ้โหเนี่ย โหรูปน้องรูปมัสโรเต็มไปหมดเลยผมท่านผู้ชมลองดูดิ ใครเป็นคนทำมันเนี่ย มันดูแปลกๆนะ และที่ผมสงสัยก็คือมันดูเก่ามาก และในภาพนี้ผมเห็น มีผู้ชายคนหนึ่ง กำลังถือกรง ที่กำลังถือที่กำลังถือกรงอยู่ข้างเต็นท์ และเหมือนจะมี ใครบางคนจับตาดูว่าเขาได้ถือร่ม อะไรวะ ถ้านายอยากได้ภาพถ้าคุณอยากได้ภาพวาดนั้นฉันจะให้แก่คุณฮะ ได้ โอเคนี่ ปุ๊บ อุ้ย นี่นายทำอะไรอยู่เนี่ยชักช้าเลยยืดยากขนาดนี้ ฉันเบื่อแล้วนะกับการรอนายเนี่ย จีนนะมัสรุ แล้วก็มาต่อเลยนะ เอาละ แสดงฝีมือของนายออกมาซะ ปุ๊บ ทำแมวใช่ไหม สีขาว เหมือนว่าน้องต้องการให้ผมทำเงา แค่นี้เหรอ ไม่มันไม่ใช่แมว ผิดสีผิดสีอะไร อันต่อไป ผมว่า perfect นะ นี่ ถ้าว่าคุณลองสังเกตดู เห็นไหม มันจะอยู่บน High Behind Overlay ซึ่ง ผมว่ามันใช้ไม่ได้ คือเหมือนโน้ตกัน ประมาณนี้ โอเค แค่นี้เหรอ มันไม่ใช่แมว พีซีอันต่อไป อ่ะ สวย เฮ้ยมันจะดูเป็นแมวได้อะ โอ้ นั่นแหละแมว ฉันเจอมันแล้ว ออกมานะ นี่ไง แค่นี้เหรอ ฮิฉันจำมันได้แล้วล่ะ ตอนนี้ เจ้าแมวดำก็ติดอยู่ในกรงของเธอแล้ว เนี่ย นี่แกสินะที่เป็นคนกินนกของฉันอะ ฉันจะไม่ให้นายออกฉันจะไม่ให้แกออกไปแน่ แต่ นี่มันไม่ นี่มัน นี่นายคิดว่ามันดีเหรอที่ฉันขโมยอิสระของนายไปเนี่ย นายนี่ช่างเป็น ช่างภาพวาดรูปที่ใจดีขนาดนี้ มาละฉันจะให้แมวตัวนี้เป็นของรางวัลตอบแทนแกได้แล้วกัน แมวอะไรวะ ดูเหมือนจะเป็นพวก ดูเหมือนว่านายจะเป็นพวกชอบแมวสินะฮะ โอเค เดี๋ยว ขอกลับไปได้ไหม มันเหมือนว่าฉันกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง แต่อะไรล่ะ อ้าวนี่ไงไอ้น้องให้แมวมาแล้วรูปมาได้ไหม รูปมาได้ไหมไม่ได้ มันไม่ให้ผมออกอะทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ดีนะแป้ง7 พาร์ทแล้วก็อีไม่ทับคอตาโคตรเก่งพระเอกมาซี ผมสงสัยว่าผมน่าจะฝันอีกครั้ง ฝันถึงเขาฮะ Fortune wait non wish me day แต่งั้นก็ตามดูเหมือนว่าพวกแมวที่ผมวาดไปวันนี้ มันอยู่ในห้องผมแล้วมันก็ยืนตรงนั้น ไม่ขยับหรือว่าอะไรเลย แมวมันน่าจะแมวตัวดี และผมก็ได้พบเจอโน้ตอะไรบางอย่างที่มันดูเก่าแก่ ที่มันตั้งอยู่ใกล้ๆตะเกียง จุด ผมลองแกะออกมาดูผมลอง แล้วมันมีคำว่าเขียนไว้ บทระวัง สีมัน ไม่ค่อยสมบูรณ์ โปรดระวังถ้า โปรด เสิร์ฟชาให้ แก่เธอถูกต้องตามเวลา และอย่าให้นก หนีออกไปได้ และใต้เตียงเป็นสีฟ้า อ๋อล่ะ สีฟ้าใช่ไหม โอเค อันนี้เยอะกัน เอาละครับหากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe หรือสตีนหรือว่าอะไรไว้ด้วยนะครับนะ ก็จะเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ part 7วันนี้ที่ผมกลับมาต่อนะครับนะ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ อย่าลืมบอกไปด้วยนะครับว่า จะเอาต่อเลยประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่นะ part หน้า see you next time.